วันนี้ก็ มาเก็บหนูกันครับผม ไปดูกันเลยครับ ดักไว้ยี่สิบคันครับวันนี้ ทิมไว้ ส่งๆเลยบนตอไม้ <laughs> มันไม่มีที่ครับผม เอ้าติดครับผมนี่ เอาละ มานครับมานครับนี่ครับ เอาครับตัวแรกมาแล้ว โอ้โหใหญ่เลยครับผม ตัวแรกมาแล้วครับทิมตรงๆเลยครับ ไปเดี๋ยวไปดู ข้างหน้ากับเหล็กครับ ไปดูคันต่อไปเลยครับ ครับดูกับเหล็กกัน นี่ผมลองเอาไอ้ ข้าวโพดเหลืองๆข้าวโพดสวิตมั้ง ลอง เกี่ยวไว้จะมีตัวปะก็ไม่รู้ ปึ๊บแมว ไม่มีมาครับนี่ ขออนุญาตเก็บกันครับ ไปครับ เราไปก็นู้นเลยเลยอีกสองสองคันครับฝั่งนี้ ดักไปเรื่อยๆเลาะชายคลองไปเรื่อยครับ ครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งคัน ก็จำร้อยไม่ว่าได้แหละ ว่าดักแถวๆไอ้นี้เนี่ย นู่น โอ้โหกัดยางเละเลย ไอ้หนูระยำนี่ครับ กัดยางไม่เหลือเลยครับผม อือหือแสบแน่ อย่างนี้ต้องซ้ำครับ ดักไว้นู่นอีกคันครับตรงคะนานู่นคันเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ นี่ครับตรงนี้อีกหนึ่งคัน แต่มัน เละครับเดี๋ยวหาไม้เขี่ยก่อน ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้แหละ แมวไม่ติดครับนู่นนะเห็นไกลๆนู่นนะ ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บครับ ครับ นี่อีกหนึ่งครั้น หนูไปไหนหมดไม่ค่อยติดเลย เลยพวกหลุยเก็บไปซะแล้วมั้ง ก็เหมาะอยู่นะคันนี้อ้างไง บอกแล้วว่าเหมาะอยู่เหมาะอยู่ครับนี่ครับ เสร็จครับผม นี่ <laughs> ยังใหญ่อีกแล้วครับผม หัวเต็มดวงปิบ อ่าเสร็จเราเสร็จเรา ตัวที่สองครับผม เก็บมาได้เกือบสิบคันแล้วครับ เดี๋ยวสองตัวแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม ครับ ป่าข้างมีนะครับดักไว้ในป่าอ้อย สองคันครับผมเดี๋ยวไปดู พร้อมกันเลยครับ สองคัน เมื่อวานยังไม่วิดน้ำมาเลยครับเนี่ย ผมโดดข้ามคูก็กว้างอยู่ ปึ๊บ มีตัวไหมเอ่ยมีตัวไหมเอ่ย โอ้ไม่มีตัวครับเนี่ย เอ้ย ตัวไปไหน ครับไปดูอีกคันหนึ่ง อีกคันเพื่อจะมีตัว อืมไม่คุ้มค่าโดดข้ามคูเลยมั้งเนี่ย นี่ครับคูนี่กว้างเลย ตรงนี้อีกหนึ่งคันครับ ปึ๊บมีตัวไหม อ้าวมีตัวครับ แต่พี่คาบนอนกินไส้อยู่เลยครับนุ่นอือหือ เอาหนูกูมา อือหือมึงนี่แซ่บ ไหนเจาะไปซะหน่อยอีก นี่ครับ เรียบร้อย ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตโดดข้ามคูครับผมจะโดดข้ามมาก็ไม่รู้ นะครับ ข้ามมายังปลอดภัยไม่เปียกไม่ตกคู ตัวที่สามครับผม ไปเดี๋ยวไปดูในป่าอ้อยอีกสองคันครับ จะมีตัวเปล่า ครับถึงครับป่าอ้อยที่ว่า เข้าไปดูกันเลยครับ มีตัวไหม อึ๊บ อึ๊บ อ้าวโอ้โห ยังใหญ่ครับผม เบลเลอร์เลยครับ โอ้โห เบลเลอร์ครับนี่ เป็นโลแน่ครับหนูตัวนี้ เนี่ยผมเสียบไปนี่ครับนี่ ขัด ลำอ้อยเลยครับโอ้โหดูตัวครับ โอ้โหยังใหญ่ครับ อือหือ เป็นโลครับตัวนี้ เป็นโลแน่ๆ ปึ๊บ ทุลักทุเลครับดักในป่าอ้อย โอ้โห ตัวผู้ครับ อันทะเบลอครับผม มาครับ หน้านี้อีกหนึ่งคันครับผม ผมเอา กับเหล็กดักแทรกประคันครับเอาไอ้ ข้าวโพดไอ้สวิตช์เกี่ยวไว้จะ ติดปะก็ไม่รู้ โอ้นี่ครับผลงานด้วงไม่ติดครับผม ไม่รู้ครับแต่ไม่ยอมออกมา ข้าวโพดก็ไม่กินครับ ฉลาดเกิน ดูนี่ ไม่กินก็ไม่ต้องกิน สาวเหยื่อให้ถึงปากรูเลย ไป อย่างน้อยก็ยังไม่ฟาว ยังได้ไซส์ใหญ่มาหนึ่งตัว นี่ครับตรงนี้อีกหนึ่งคันครับผม ดูกันเลยครับจะมีตัวไหมอึ๊บ อึ๊บ โหไม่มีครับเหมาะจัด ลองลงล่องน้ำนี่ ตัวมันไปหน้านี่เฮ้ยครับ ไปดูคันหน้าเลยครับ ครับผมตรงนี้อีกหนึ่งคันครับ อืมจะมีตัวไหมเอ่ย อึ๊บ เอาติดครับ นี่ครับ โอ้โห รอยดิ้นจมน้ำนะครับนี่ นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับผม ใหญ่อีกแล้ว โอ้โห เลอะเลยครับ <coughs> ต้องล้างน้ำครับ ใหญ่ใหญ่ใช้ได้เลยครับผม จะหมดเลยครับเหลือสามคันสามสี่คันครับผม อือหือ ยังใหญ่ ห้า ห้าตัวแล้วครับผม ปั๊บเดี๋ยวไปดูต่อไปครับผม ตรงนี้อีกหนึ่งคันครับ มีตัวไหม อึ๊บ ไม่มีตัวครับเนี่ย สวยจัด มาครับไปดูคันต่อไปกันเลย ครับช่องน้ำนี่ดักไปสองคันเลยครับ กับเหล็กคันแล้วก็ดวงคันครับ ดูผลงานกับเหล็ก เปล่าไม่มีครับ โหด้วงก็ไม่มีครับไม่มีทั้งคู่เลยหนูไปไหนหมดเลยรอยตีนแตะเลยครับ ขออนุญาตเก็บไปครับ นี่ครับรวมผลงานวันนี้ห้าตัวครับยี่สิบคันแต่ก็ถือว่าตัวใหญ่ครับผม ห้าตัวครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับนะนะฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับการดักหนูของผมด้วยนะครับผม ไมค์คีมพรานล่าหนูครับผม